มาแล้วมาแล้ว TUF ตัวใหม่ครับ RTX 4060 สูงสุดนะ มีตัว CPU สูงสุดครับ Core i9 ครับ แรมสูงสุดเป็น 32 GB นะครับ นี่เลย TUF Gaming F15 ตัวล่าสัตว์เฮ้ย ล่าสุดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่หลาย ๆ คนน่าจะเฝ้ารอคอยกันแน่นอน ปรับปรุงใหม่ตลอดทั้งตัวเครื่องนะครับ ปรับปรุงใหม่ตลอดทั้งตัวเครื่องนะครับ คีย์บอร์ด RGB เต็มระบบนะครับ ดีไซน์สวยงามมากขึ้นนะครับ แต่การจัดวางบานพับยังเหมือนเดิมอะนะ ฝาหลังนะครับ เป็นลักษณะปั๊มนูนแบบนี้นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อครับ บริเวณด้านขวามือมี USB 1 พอร์ตนะ ช่องลมระบายความร้อนนะครับ ด้านซ้ายครับ อัดแน่นเลย มีในฝั่งของตัวนี่ฮะ Audio นะครับ มี USB นะครับ มีในฝั่งของ Type C มาอีก 2 พอร์ต แล้วก็ HDMI รวมถึง LAN ด้วย ด้านหลังครับ ช่องระบายความร้อนเป็นยังไง เป็น 2 ช่อง เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้เลย สเปคถือว่าทำได้ดีขึ้น บอดี้ยังคล้ายๆเดิมนะครับ มีการปรับปรุงดีไซน์บ้างอย่างที่แจ้งไปนะครับ ภาพรวมถือว่าน่าสนใจ ราคาคาดว่านะ ถ้าเป็นสเปคแบบที่ยอดฮิตในไทยนะครับ 4060 Core i5 แบบนี้นะครับ แรมสัก 16 กิกน่าจะอยู่ประมาณ 40,000 ต้นๆไปจนถึง 40,000 กลางๆ ส่วนหน้าจอพี่แกนะครับ ตอนนี้มีใส่มาให้ถึง 2K เลย 2K กันเลยนะ แต่ในไทยคิดว่าน่าจะเป็น Full HD 144 Hz 115 Hz อยู่ประมาณ 40,000 กลางๆ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวรอตัวเวอร์ชั่นถ้าเป็น 4060 นะฮะ Core i5 RAM 8 อะไรงี้ไหมอาจจะมี 30,000 ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับ TUF Gaming F15 ตัวล่าสุดนั่นเอง